สุมคอยน่ะนั่งนั่งจีบกันอยู่นี่ทุกคน
มากับแฟนไม่ต้องห่วงทุกคนเลย เขาบริการเต็มที่มื้อนี้ เดี๋ยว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  หวานนี่แหละทุกคนเลย
อย่าอีสาน
ไปไปที่ยัง อ๋อ
ไปให้ไก่อบฟาง
โอ้ สบายดีทุกคน
ปัด
มื้อนี้ ไปกับ ไปกับแฟนได้มื้อนี้เลยเนาะ
เป็นแฟนมือหนึง
เป็นแฟนมื้อนึง ไปเพื่อว่า
ไปไก่อบฟาง
ไปไก่อบเฟิง อันนี้ว่าไก่นะ
เห็นแล้ว
อันนี้ไก่ทุกคน สบายดีทุกคน สบายดีตอน แรงๆ ตอนแรกมื้อนี้เฮาว่าสิออกไปหน้าได้ไปกับ ผู้สาว สองคนทุกคนเด้ ไปอัน ไก่อบเพิงก้อยกับพี่เคยกินเนาะเพิ่นเพิ่นโซนไปนะ เพิ่นมีเฮ็ด <laughs> ไป ไปทางเลิกวะ
และทางเหนือพี่แหละ
ไปเนอพุ่นเนาะ โอ้มักโอดงอลีนี่ไปป่านำบ่มื้อนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ว่าไปป่า
ไม่ได้ไป
เอาทุกคนเดี๋ยวเฮาสิพากันออกไปกินไก่อบเฟิงเด้อวันนี้เด้อ ไปกับ สาวอา สาวนิ่มนิ่มคนนิ่มแน่นี่ได้นี่นิ่มนั่นแน่เนาะ
อืมนิ่มคนละนิ่มได้
เดี๋ยวเฮาซ้อนรถเดี๋ยวไป ประหยัดงบ <laughs> โอ้ ได้แฟนงามแน่มันนี่ ใส่เต็มที่เลย <laughs> ถือลูกปุ๊บ <laughs> โอ้ยทุกคนเลย เป็นขายประตูอยู่ พาเดี๋ยวออกมาหน้าพี่ได้เหมือนนี้ได้
ไม่โก้ได้เยอะนะ
<laughs> ลุยต่อ จักน้อยฮอดหน้าเลยนะ ออกมาหน้าอัน เขาเจ้าพี่ อยู่แคมป์บ้านนะครับ เอามาฮอดเลยทุกคนเลย ผู้สาวนี่งานหนักเลยมื้อนี้
หกหก
หกหก เดี๋ยวจังถาม ซื้อเสียงก่อน โอ้อันนี้ว่าจะภาพนะ เจ้าของเพลงนะ
พามากระตื่นนอน
อยู่สองคนบ่ โอ้ยอยู่สองคนจะวานนี้แล้วอันนี้ อ้าวเนี่ยเนาะ
เออ
<laughs> เห็นเหรอ
แม่นละแม่นละ
โอ้
นิ่มซะเลยไก่นะนี่มึงยัดนี่บ่
ไม่ไก่ผู้เดียว
โลมึงบ่ไปถ่ายคลิปแล้ว
อ๋อ มาฮอดแล้วก็ การทันทีเลยเนาะ <laughs> โอ้สาวลายได้มามื้อนี้ทุกคนเลย โอ้สบายดี
สบายดี
เอา
อากระตื่นนอนนี่
หาตื่นนอน
อ่ะ
อย่าว่าลงกลมันซะดอก
โอ้
ครับทุกคน มาฮอดไม่เมยกะ พักผ่อนจักหน่อยก็ ซื้อเป๊ปซี่ อยู่เย็นๆกินได้เย็นให้ผู้สาวกิน เมยบ่
เมื่อยเมื่อยขอบใจขอบใจ
งานเงินกินเอง
ผู้สาวเมยโอ้ทุกคนเลย
แซ่บเลยทุกคนเป๊ปซี่
ข้าวไหม้ปลามัน
เป๊ปซี่ผู้บ่าวเย็นเธอ
เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวทุกคนเลย แฟนเท่านี้
ดูเลย
ซื้อบ่
ดูเลยน้ำ
ซื้อบ่
น้ำไปสีปุ๊บโอ้ยเตะเรา
เอาสิเดี๋ยวมึงสิ อ๋อ
อย่าอ้ออย่าอ้อ แซงคิวเกตก่อนมานี่นะ จะกินส้มมะม่วงเนี่ยน้อง
อันนี้นะ มีแก้ว
หน้านี้ไปได้ปรุง
ประมาณไปนี่
เอามาอัน
เครื่องปรุงนะคะ
เครื่องปรุงบ่เอออย่าว่าเยอะมาจัดการให้กินส้มมะม่วงเขานะ
แกงส้มมัน
เดี๋ยวใช้งานผู้สาวให้เต็มที่ทุกคนเลย
ความเยอะอะค่าอยู่
มาเมื่อเดียวเฮ้ยลาบเลยผู้สาวนะ
เธอหน้าบ่เห็นหน้ากันแล้วเด้อ
โอเคนะเฮ็ดเด้อผู้สาวกินแต่คอยเฮ้อเฮ้อผู้สาวเฮ็ดให้กินนะ ใช้งานเต็มที่เลยทุกคน
กี้ไม่รุ่นนานิม
อือ
รุนเลยนะ
ตำมัน ตำเพิ่นนะ มีปลาแดะป่ะ
แป่งแจ่วกินส้มมะโมง
โอ้ ใช้งานเต็มที่โอ้บาปแล้วทุกคนในขี้งอเด้ ใช้งานผู้สาวนี่ มื้อหน้ายังแก้มือทุกคนเลยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน มื้อนี้นะพบเดียวมื้อแรก
น้อยใจ
<laughs> น้อยใจละ
น้อยใจแล้วผู้บ่าวไปเฮ็ดเธอกินเนาะ
มื้อหน้าก่อนมื้อนี้ ลองเบิ่งอัน ให้เห็นสีมือก่อน
ไปวานเนี่ยบ่บ่เห็นเนาะอยู่อันนั้นเนาะ
แซ่บแน่นอน
ไปวาน
แซ่บแน่นอน
คาตั้งอันนี้เห็นแต่ที่รถโตที่เขาตัวรถจักร
งามบ่แฟนก่อนนะทุกคน
อยู่ใช่รถจักรว่า
เขินได้เฮ็ดเผินกับวิธีได้อ่ะ
เดี๋ยวถือถือจะพอมาคิดทันทีมัน
โอ้แล้ว
เทมันเลยอันนี้นะ โอ้ เดี๋ยวให้กินกินส้มก่อน
ทำไม
เจอส้มเลยทุกคนเลย
น่าจะ เผ็ดผุดกับพี่จักเนาะ
อะไรนะเป็ดๆนั่นแหละ
เผ็ดเนาะ
มันยังเห็นหน้าเดียวข้างเลย
โอเค
มันจะเห็นมัดเปอะเลย <laughs> อยู่ที่บรรยากาศดีเนาะ ลมพัดเย็นโจ้ยโจ้ย สวนมันต้นดิ เขาบอกเฮ้ออันหับจ้างก้นมันบ่เนาะ เสียนหับจ้างก้นมันนี่มันนี่ โอ้ตัว โอ้เติมความหวานนี่
เดี๋ยวก็ว่าแล้วมีผู้บ่าวนางเผาเนาะ
<laughs> เติมความหวานนี่
คือว่าจะย่างเด้าพุ่น
ขี้งอเด้ จนกินไม่ได้เลยใครถ้ามีเข้มข้นคือบ่าวคำสอน <laughs> บ่าวคำสอนนะเข้มข้นเท่าใดลิ้นจนยุด
อืมปลาตัวบ่ไหวแล้วสิ
โอ้เติมความหวานนี่ ใส่ลายผมร่นเด้อ
ทางลุ่มล้นกับใครอยู่
ไม่ยั้งทางหลุมโอ้ว้าไปแล้วบัดนี้เนาะ
นะเด้ กด
อ๋อตัว อ่ะนะกงมาทองแห่นะห้าวมาแล้ว อ๋อตัวตำปลาแดกปรุง แซ่บแน่นอน หมูก็มี โอ้ ตักน้ำตักอยู่เสื้อน้ำมันนะ
เราจะฝ่าย
โอ้มีน้ำสร้างข้างในเนาะ เดี๋ยวหาล้างเอาโมงก่อนทุกคนเลยกินส้มก่อน โอ้โถยนี่เทงนี่ ปล่อยมาล้างให้ก็ได้ ยกบวง เอายูเซอร์เอาโมงไงนะ
อยู่บ้าน ออกมาจากบ้านหลักได้ก็เลย
แสบอยู่บ่เนาะมงรัก
โมงลากโลดโอ้ เป็นโจรแล้วเนี่ยนี่เจอ สมม่วง มื้อนี้นะมากินไก่อบเพิง แต่ว่า เพื่อเป็นไมโครนะ
ลิ้มแรง มันยังคลิปเด้มันดูได้
ยังยังมีเคยเฮ็ดทุกจักเธอเนาะ
อันนี้จะทากินอย่างเดียวเด้อไก่อบเพิงเด้อ
กินส้มกูได้นะ
เออปอนปะ
เนี่ยเราดัง มันจึงยอดวิวไล่ เห็ดปอน
ชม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 
โอนที่ไม่น้อง
ผู้ดีเจ้าแบบ
แซ่บ
แซ่บโลด
ผู้บ่าวป้อนเลยแซ่บ
อย่าส้มมึง
อืมหวานครับ
หวานหวาน
หวานเจี๊ยบ
มันไม่ได้คัดจากว่าคุณใด
แก้ว งอตกเองเนี่ย
อืมยับเฮาหาแบบผู้นึงบ่แห้งยับเฮา
อันนี้ยับมาสินะ ยานผู้สาวทุกคนเลยเป็นไงเลย
อีนี้มันฟันมาหมูแบบนี้นะ
เห็นบ่
ปั่นไปเลยนะ
หมอ ไข่อันไก่ทันตาย หมอพูดแล้วไก่ทันตาย
เว้ยจัง
เจ้า ถ่ายเองก็เฮ็ดเองมันจึงยอดวิวมันนั่นเออไปถ่ายผู้อื่นโคมันบ่ได้
บ่
กดมันผิดกด YouTube อีก
บ่
กดไม่แล้วเขาวางหวานเนี่ย
ผิดกับผิดนะ
หมอข้าเฮาลูกคนได้เลยมึง อ่ะอ่ะอ่ะ
ยังอีกแล้วอันนั้นก็ดี
สมเนาะ
ไม่ได้เอากองคืน
หวาน ปลาดูทุกคน กินกับผู้สาวบ่มีบ่มีส้ม
มีแต่หวานอย่างเดียว
มีแต่หวานอย่างเดียว
หวานอย่างเดียว
ตัวนี้ผู้นี้ละหวานก็หมู่
อันนี้บ่วันนี้แห้งหวาน
เออหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลย แนะนำตัวนี่ แนะนำตัวให้ซื้อหน่อยเลย
ชื่อนิม
ซื้อนิม นิมคนละนิมเนาะ บ้าน
บันเวง
บ้านคอยเองทุกคน นี่เป็นแฟนคอยเอง เอฟ ซี รอท่ามาหึง
อืม
อย่าเห็นอยู่
หากระเปิดตู
ดีกาเปิดตัวให้เบิ่ง วันนี้พามากินโตมากินไก่ซะ เปิดตัวให้เบิ่งซะ
นะแต่แค่นี้เลยเก็บยาไอ้นะแม่นแล้ว
อันนี้บ่แปลง
มาทำทำทำต้นกิน
ตอนนี้สบาย
ตอนนี้ผมเงินสบายทำตอนกินเนาะแก้มคุ้งเลย ส้ม
จม
ชม
อ้าวเฮาอยู่เคยยังหัวชมอยู่ไม่ใช่
อืมกันป้อนนะหวาน
โอ้ วันนั้นเจอ ปอนให้ผู้สาวก่อนแล้วนะ หาทุกคน กินส้มอิ่ม เดี๋ยวเราสิมาโคไก่นะผู้สาวก่อน ตั้งแก้แฟนพวกละ มื้อหน้ามื้อในก่อนทุกคนเลย สีโคให้เพิ่นกินโดยเฉพาะให้มันนั่งปกอยู่ มื้อนี้นะ ไปเฮ็ดเฮือนรถอยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นมาเผาเอา ชวนมา กินไก่วะ มาสิ
จุดได้เผาเอาเนาะ
มันได้เผาเอา คนบ้านเดียวกันแล้วทุกคนเลย มื้อหน้ายังให้คลิปไปลิ้นนำให้ทุกคนเบิ่ง เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านก่อน บางคนก็จะเบิ่งแต่เฮิงนะ อยู่หูจะเห็นเขาเบิ่งซ้ำมานี่ ผู้สาวเข้าทุกคนเลย แต่มาเมื่อนี้นะ ผู้สาวเฮา
สูตรสูตร
โตเท่าไรไก่นะ
ตัวเจ็ดสิบ
อ๋อ ร้อยกว่าบาท ร้อยหนึ่งหกสิบปลายพัน แต่ธรรมดา
ถ้าเป็นเงินบาทมันธรรมดา
เป็นเงินบาทธรรมดาเกินกีบมันแพง ต่างไผ่เฮ็ดอยู่หมพี่ไปเลยเนาะฮ้อนปะนี่
แม่นเลย
ไว้เลยอย่าเอาเลย
บ่เยอะเอิ้นเลย
อืม เดินทำไม
ตา ชุกแล้วนะ อ้าวค้างไม่รถ
ได้แล้วจำไหมนะ
มาตีนมันดิเขาทำไมลง้จัง
โอ มียะด้วยตีนมันนะ
เจ็บท้อง
ไหน เอาทุกคน
ตัดอะไรเล็กมัน
กลับ
เออเขาเอฟนะเขามึงดีแล้วกูเห็นเฮ้ยกูเจอท้องเนาะ
ต่อทาอันบ่าวคำสอนยังมาแมันบ่ โอ้ยบ่าวคำสอนมาคันจังหวะให้แล้วนี่ รอท่าอัน กินไก่อบเฟิงมานี่นะ
เอาบ่ใส่แล้วกัน
ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้กิน ซ้ำสิกินเท่าสบาย
โถอันนั้นเอาบ่นี่นะ
สมควรนะนางนางจีบกันอยู่นี่ทุกคน
อันนี้ ผู้ใส่กองใส่คาผู้
มากับแฟนมันต้องห่วงทุกคนเลย เขาบริการเต็มที่มื้อนี้
ค่ะ
หน้านี้แหละ
อันนี้เฮ็ดอะไรเนี่ย
บ่หน้านี้เยอะลงปลากันลงเลยแม่นบ่
อ้าว
อ้าว เป็นเรื่องนะทุกคนเลย
ไปลงปลาไป
นี่
หม้อนี่
เคยไหมต้องบุกบืนเนี่ยได้ <laughs> เอามีแต่รอท่าอัน มันชุกไปแล้วทุกคนเลยจังเปิดได้เบิ่งตอนเฮ็ดอยู่โคกินค่อยไม่ได้ถ่ายเบิ่งตอนยามมันซ้ำเดียว เนาะ
ผู้ได้จัดการ
อันนี้เป็นไก่อบเพิงทุกคนกำลังกาเกมเพิง โอ้ไก่กับโตใหญ่เติมเนาะ กองแก้วเพิ่นกำลังตั้ง ค่อยก็ไม่เคยกินดอกนี่อันนี้ก็กระปุยกระเจาะเป็นเทียมหอย <laughs> นางเอกเฮาจัดการ
ล้าง ฝุ่นมาแล้ว
มันเอาไปเบิ่งอยู่เถียงพูดไหมล่ะมันสิเห็น พอแล้วนะ
เอาเซอร์ดู บัดนี้
อืมหาน้ำที่มีนิ้วมาบัดกระบอก
เอฟเจอได้
เอาอันนี้ก็
เออในนั้นบ่
คือขั้นตอนเอาไก่ใส่ขวดแก้วเลยเด้อบัดนี้เด้อ
อืมคืออะไรนะมึงสักเด็ดสักเด็ด
คือละคือละ คักแล้วบัดนี้
บ่สิเขิน
ไก่
นี่คน
มัด
อบเพิงนี่นะ
คนโง่
ครั้งแรกของชีวิตแล้วนี่ก็ดีที่ได้เห็นนี่
โกบบ่นะ
เอาไปมาอันกุดนะใหญ่กว่า กว้าง
กำลังเออ
เรียบร้อย ส่องเห็นอยู่บ่นี
เห็นละเห็นละ
่ เห็นบ่นี่
พี่อันนั้นบ่อัน
ไก่ผูโตบางไง
เห็นบ่เอาเพิ่มเซลนี่
เพิ่มไหม
มึงเอาออกได้กูจะมันมา
โอ้ตัวไหนทุกคนเลย
เจ้ากระโบยฮะนี่
เอาไก่เฮาส่งฟิต
ไก่กับเฮาซอฟฟิตมาเทียมหอย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้มาเจียวทองคือเก่า ป้าทองคอยใจแต่หึงเด้อบ่ได้อยู่เดียวได้
มาเมื่อนี้ คอยมากับ
มาทองนี่
อันนี้แม่ตัวเสือเพิ่งนะ
รักมาพอดีพี่โชว์ทองนะ
นี่เอาเลย แล้วเขาสอดกัดกองเขามึงเอาเพิ่มที่เด้อ
คอยมากับผู้สาวคอยสิโซนเจ้าบ่ โอ้ได้มีผู้สาวมานำคอยไปโซนเจ้าได้ ถ้ากินไก่อบเพิ่งครับพ่อมานี่
ยังบ่ทันได้ร้านอยู่ตั้งเลย
แดดกันนะทุกคนเลย
พวกลุกเลย
อยู่เซอร์หมกเลย
อยู่เถง
โอ้แดดฮ้อนเลยนี่
ห้องไปอิ่มคือ
โอ้แดดฮ้อนนี่ทุกคนเลยนี่นะ
มึงบอก
แดดฮ้อน แดดฮ้อนเลยมั้ยกว่าบ่เก็บอีกเออมาหาหนังอยู่ผมบ่โอ้แฟงให้เลย
บ่แพงผัดใช้ตำหันตำนี่
หา หนังอยู่ผมพอได้ ถ้ากินได้แบบนี้นะ โอ้
อู้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน คือบ่อัน นางขายเครื่องอยู่หานพุ่นนะ อันนี้
ฮ้อน
มีหานเป็นของตัวเองบ่
บ่หันพอหันแม่
อันพอหันแม่จะมีหานเป็นของตัวเอง
ยังบ่มี
อยากได้ยัง ชีวิต เป้าหมายในต่อไป
จะได้จักมายิบเคือง
จะได้จัก โอ้ มีจะได้ผัวบ่
<laughs> อย่าได้อยู่มีผู้เอาน่ะ
เดี๋ยวจังน้อยมีคนเอาแน่นอน
เผื่อเด้ละตาบอดมาเอาเด้เนาะ
มาเยาะสาวก่อนทุกคนเลยมานี่
เอามาเรื่องมา
กินส้มรถมากะ
อืม กินอยากกินผู้เดียวได้หนึ่งเพื่อเคยไปกินน้ำ
ใครแน่ผู้นั่งเคียงข้างก็อยู่
อืม
อย่าหยอกได้ คอยหายจะได้
อยู่เดียวข้างกันนั่นเรา
เมียนหายในอื่นได้
ไอ้ท่องอ่ะ กิโต
โตเลยล่ะ
ตัวเองล่ะ
โอ้ยเอาผู้ชายไปโทษฮะ หารักมามันมาอยู่เห็นผู้ชายอยู่แต่พี่น้องเอ๋ยกุ้ย
ไปเว้ากับสอนนะ
<laughs>
หลาย
หาเลิงเสียคอยตลอด
หลายใจเนาะ
อืม
บ่ทองหลายใจ
ไม่เลยว่าหลายใจ
หลายคนเรียกผู้สาวคนหลายเนาะคำสอนเนาะ
ผู้เดียวหันละ
กับผู้นี้บ่
ก็ผู้เดียวเลยละ
จะทกบ่จะทกบ่
เดือนหกว่าเดือนเดือนสี่นี่
เออ
สี่
อันชี่
สามสี่มือข้างหน้านี่
เออ
ขอเลยเนาะ
อย่าพามได้ ขอได้เงินก่อนได้พอได้เงินช่วยกระดองนะช่วยคาบี
ขอพร้อมแต่งพร้อม
โอ้ผมแต่งผม
เออ
ได้ผูวันนี้ละ เขินได้ได้ผูนะ
เขินแล้ว เดี๋ยวเบิ่งสมใจซะทุกคนเอ้ยมานี่
สาวนิ่มเขาเอานะนิ่มคนละนิ่มนะ โอ้นิ่มตัวนี้งามมีแพ้นิ่มตัวนั้นเลยเขาเอานะ เอฟ ซี นั้นมาคอมเมนต์มาว่าโอ้นิ่มนี่งามเนาะแต่ละคนคนชื่อนิ่มโอ้
คนซื้อนิ่มยังงามบ่
อืม
แม่นบ่
คนชื่อนิ่มงามกูคนนะ
เขินเด้ เขินเด้เขายกงาม
สู้สู้นิ่มแฟนคอยบ่ได้ดอก
<laughs> เออนิ่มมาทองแล้วเหรอนิ่มมาทองงามแบบนึงอันนี้งามแบบนึง งามกูคน
งามคนละแนว แต่เฮางามรุดเขาหน่อยนึง
โอ้แฟนคอย อันนั้นทุกคนเลยจีมาคิด เกมคือคอยเห็นมามาคิดอยู่คกมันก็มี
คิดสิแล้ว
น่าอยู่คก เขาตำมาได้
เอาเลยมึงรู้จันมึง มีอยู่เมื่อกี้นะ อันเจียวนะ
โอ้มามานะมือเดียวต้องใช้งานเต็มที่จะลาบในมือหน้านะ
เบอร์หนึ่งจีโร่จีโร่
ลาบแท วิลาบได้ไปน้ำผู้บ่าวเนาะ
อยู่พี่กับข้าที่เรียน
โอ้เต็มที่แหละ
ครับอันนี้แต่ว่ายำนาจะหนาวเนี่ย
ไก่อบเพิงเจ้าน่ะแม่นไฟไหม้มาเลย
อัดอะไรตอนนี้นะ
ไฟไหม้มาเลยไก่อบเพิงนะคุณนะ
อันนั้นนะเอาไปเด้อซับคนนะ
นี่นะเห็นมาเนี่ย
นี่ปิ้งตับมันทุกคนเลย
แผ่พุ่นแผ่พุ่น
อ๋อไปไหมค่ะกะลี แล้วจะบอกโอเคนะลูก
บ่
เฮ็ดเฮ็ดเบิ่งอยู่ข้างทางนี้นะข้างทางนี้บ่มีนั่นนี่นะ
จุดดังหมด
ข้างทางนี้นะ
เบิ่งดู
เบิ่งค้างโดนน่ะ
อืม
แว่นแต่ท่อครั้งเดียววะ
บ่มัน
โอ้โห ดำติดปีเลย ไฟไหม้มาแล้วเนาะ อันนี้เตะ
พอดีแซ่บพอดีแซ่บ
เย็นเลยจะทอดบ่แบบนี้นะ
ทอดแล้วเลยมันไหมอะ
ทอดออกทอดออก ยับเด้อ
อืม
มึงเอา
เบิ่ง เบิ่งผล
เอาไปเลยทอดนี่นะ
เบิ่งผลงานก็เด้อ
เอาไม้มาอันนั้น
เฮ้เรากระทุพูดกระทังนะ
มีได้ได้
มันเป็นบ่อนใสๆในข้างสอด
ชูไหมมันตกพร้อมนี่นะ
แก้วมันก็แตะนะมันมันแตะแก้ว
ครับ
ผลงานออกมาเลยเด้อรอรุ่นนี่นะมันสีหน้าตาชอบเป็นไดนี่
ได้บนนี้นะ
ปลาคือหอมใช่ปะ
ไม่ได้กินย้อนหน่อยอีนิ่มนะ
โอ้พี่ลูกคือลูกพ่อพี่นะ
แก้วมันนั่นแหละมันเนี้ยแตะแก้วมันก็แบบนั้นแหละ
เออแกมันรอดเนาะคำสอน
รอรุ่นนี่นะผลออกมาสิไปตั้มเป็นสูงนี่
อืมไม่ได้ชู
แล้วมันเห็นไปก็เลย
เดี๋ยวเอาแก้วนั่นนะ แก้วมันล่มไปเต็งอยู่
บอนี่ ข้างในอันพวก
ยกยกยกก่อน
ซอยเพิ่นแน่ซอน
ไก่ขึ้นน้ำไก่ขึ้นน้ำ
ออกมาแล้วออกมาแล้วรอรุ่นออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้บ่เห็นซ้ำ
ไก่ขึ้นน้ำ
มีเห็นไก่
เอ้ยไก่หายแล้ว
มีเห็นไก่
มาเห็นแต่แก้วตั้งเก
ไก่อยู่ไหนเด้
ยกขึ้นมา
ไก่เฮ
ไก่หายวับเลยเห็นแต่แก้วตั้งกระเดอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เห็นซ้ำ
มือเอฟนั้นไม่มาอันนั้น
โอ้หอมเนาะ
บัด
ไก่เฮเลย
บ่ได้แต่กินหอมเลยชื่อไก่ก็เฮแล้วจักไปให้แล้ว
เพิ่มมือมันฮ้อนมือไหน
ไก่หายไก่หายพี่น้องเอ้ย
เอาถ้วยมาใส่
เอาแน่ถ้วยนะอืมแม่นเต้
มือเด้อแก้วนั่นมันเละ ตั้งใจเลย
มันไม้ยำตัวแก้วนะแก้วไม้อ๋ออ๋อ
ถ้วยทุก อืม คมรถแบบนี้นะ
บ่ผ่านเด้อคนงานบ่ผ่านเด้อ
ผลงานจุนี่
มือไหมมือไหม
โอ้โห
ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านที่ว่าชุดนี้บ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
ดำหมด
มือไหมมือไหม
บ่ผ่านแล้ว
อยากตัดทิมด้วยนี้มันจังหมดเลย
คะแนนเต็มร้อย
อะไร อืมจะเป็นก็มีมาละ
จะได้ใกล้เลยว่ะ
อืม
พี่เล็กนอกไก่นะ
อ๋อตัว อืม
สุดท้ายเรือไก่ดำปีปีพี่น้องเลย หน้าตาบ่เป็นตากินจักดี
แซ่บคักขนาดเลย
โคตรว่าไก่
ไก่ไก่ไก่แค่ไก่ว่าเลยนะ ไก่ดำชุ่มกับไก่คนดำอยู่
เอาในนี้แล้วมันยังโน่แน่ เอานี้มันยังโน่แน่
พอดีแซ่บเนาะ
แมน
แซ่บแห้ง
เอาไว้บางไม้ป่ะเนี่ย
ว้า สีมือ แม่โคคนใหม่เนาะ
เอ๊ะ ผ่านหมู่พันสิซีเมืองตอนนึงนี่นะ
อ้าว
หอมอยู่ได้
ซิมเลยซิมเลย
รสชาติมันสิ
เอามึง อืมฮึ
อืมบู๊
ผากระบี่เฮา
จะไปดำตามเพจเลย
ผู้มีผู้บ่าวมาผลผาซอยได้เนาะ
สังเกตเบิ่งขาไก่นี่นะ
ผลงานผลงาน
ขนาดเลยทุกคนเลย ขาไก่ก็ดำปื้อๆ
หอมดีได้ เรื่องหอมมันนะ
เนาะว่าซอน
หอมหอม
เฮ็ดในนี้เจอ
มันนี่
<laughs> มื้อหน้าไปแต่ซื้อไก่มาให้เขาเฮ็ดอีแล้ว
นี่กันนะ
ไก่กันทุกคนเลย โอ้ยเรียกว่าดำคักดำแน่
ไก่แอฟริกา
จะว่าแน่เลยว่าคำสอน
คอยมานำพี่สาวพี่น้องไปบ่ทองรักก็มา
ผู้สาวมาสอนวันนี้นะ โอ้ตายแล้ว ค่อยเอาผู้สาวเขามาทุกคนเลย เดี๋ยวได้แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
จนดำ
โอ้จนดำ
เจ็บจนดำ
อืมแซ่บเนาะเจ้าภาพนี่
แซ่บ
โอ้ ในเริ่มแม้ว่าอันเฮ้ยโหดบุคิดได้
แล้วเลยเหรอ
มืออื่นมืออื่น มื้อนี้เมาไก่ดำแล้ว
นี่ เริ่มตาทุกคนเลยมาถึงนี่ ฮะพากันกินไก่อบเพิงก่อน ค่อยเสอะ ให้ล่ะ
เผ็ด
เผ็ด
โยแน่ซอน
ฮ้อนพอ
โยแน่
เอามาตอนจีน
เอาเอาก่อนมาเอา โยไหม
ฮะไปปอนจีนมันจะเด้องานนี้ แล้วจะไอ้ตอนง่ายๆก็มีมาพอดีค่อยกินหมดเลยพี่น้องยังเลยตอนน้อยก็เลยเฮ้ย
อืม อย่าเฮอแขนได้
มันเยอะง่ายหลายปัจจัยมันบอกกล้านะ
ยังบ่กล้ากิน
บอกกล้ากินนะ
โอ้โอ้บอมซอนนี่มะ
แซ่บทุกคน
บเกตเฮเลยมันนี่นะ
แข่งคิวเก็ตก่อนพี่น้องเอ้ย
แซงคิวอีบอมซอนแซงคิวอีมาต้องเบิ่งเอาเกตนะ อย่าสุฟ้าอัน ให้ได้ มาเด้อ บอกบ่เกตในเด้อ กินไก่อบเฟิงอยู่พี่ได้ อย่ามาอยู่เนี่ยพี่
เพิ่นดอกบ่ได้ปะดอกพี่น้องไอ้คู่หมู่กันยำว่างๆจังไปมันตอนนี้ก็ค่าละ มีความมีคู่ยากหน่อยนึง
แนวแนวนะเมย์ได้ลูกแห่งเนี้ยเดี๋ยวนี้นะ
ก็
ชวนไปป้าไปโลดโอ้ แซ่บบ่
แซ่บ
สุดยอด
ดำแต่ดำดีนะแซ่บอร่อยพร้อมไก่แอฟริกา
ดำดิ
ไก่แอฟริกาใต้มันต้องดำ
ไปทุกคน กินไก่อบเปิงยาละ เลยเฮาสิพากันเมื่อเนี่ยบัดนี้ เมื่อเนาะ
มือแลขำนะ
เมื่อนะถ้าเดี๋ยวเมื่อได้บัดนี้ บ่ได้มีครูก็
มือฮอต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 เฮิมจูเด้อ
เอา
เออ อย่าค้างให้ข้างนี้นะบ่
ไป
ฮอดซะเนาะ
พากันเมื่อก่อนบัดนี้ ฮอนเถิดอยู่ดอก โอ้แต่บรรยากาศลมขนาดทุกคนเลย
เออมันเป็น
เฮ็ดเพื่อว่าคำสอน
โอ้ไปมาดังพี่น้องไอ้ปิ้งโฮได้
เอามากินแล้วนะ
มุกคามก็จะน้อยกินด้วยครับ ยางลงไปหน้าเลยนะพยายาม
มื้อนี้เนี่ยรู้สึกว่าแดดเท่าไหร่ โอ้ตุค่ำมันก็ยังแดดอยู่ ไปไปเมื่อ
ได้ โอกาส
ได้โอกาสเมื่อแล้วนี่
เอาอัน
อันยังขากล้องเลย อันนั้นดิเขาเจ้าเมียน
ก็ลุ่มมันไม่เอา
ปะ เดี๋ยวเราสองคนฝากกันเมื่อก่อนเนาะ เดี๋ยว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  หวานนี่แหละทุกคนเลย
อย่าอิสาได้
นี่จ้า เดี๋ยวฝากกันเมื่อ หน้านี่ก็ไกลเติบได้กับบ้านนะ เจ้าครับบ่
บ่ได้ ยันยันผ่านลง จะขับเลย
คุณมีค่าครับทุกคนนะ
บ้านกัน
เมื่อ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  เมื่อ บอกกับสอนอิสาเลย ที่พาได้บอกกับสอนเด้อเจ้านั่นใด
มาป้าแล้วเด้อ
ขอบใจเด้อเจ้าของหน้า กินฟรีทุกคนเลย โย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 ไหวเลยรถนี่นะ
ไม่ได้พาลงนองเจ้าอยู่ เมื่อได้
ขอบใจเด้อเจ้าของหน้า
มาแล้วแล้ว
แถวนี้บรรยากาศดีทุกคนเลย เมื่อเมื่อเมื่อ มีตากล้องมานำ เอาแต่จังได้ครับทุกคน เราสองคนจะได้เดินทางเมื่อก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดไว้สำนี้เลยเดี๋ยวโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ เมื่อก่อน